สบายดีทุกคน ยามสวยพี่น้อง นักเรียนเลิกเล่น พากันปั่นข้าวสวยข้าวเช้าข้าวสวยแล้วเพิ่นก็ลงขุดขุม ข้าวโพด จะปลูกข้าวโพดพี่น้องจ๋า ซื้อข้าวโพดมาถงสามร้อยเมื่อวานพี่น้องเอ้ย สามร้อยบาทพู้น แล้วก็ ในมะถั่วก็ถุงละสามบาทพี่น้องเอ้ย ซื้อมาสี่หาถุง สิได้จักคู่แหละอื้อ เฮ็ดไปปลูกไปพี่น้องเอ้ย <coughs> หนึ่งเบี้ยมะเขือกะ ถือพุ้ยถือผุ่นเต็มคันนองเลย พอหักเลย ก้นมันอันนั้นละบ่ก้นมันว่างละบ่ <coughs> หมอยมันหยุบสองเถื่อสามเถื่อเขาว่ะ เขาบีบก้นมันขั้นแกนะมันสิขี้ไล่เขาว่ะ บีบเบิ่งก้นมัน พอหักแล้วก็เริ่มหักต้มหล่อขายแล้วเฮ้ย เดนะมันพี่น้อง กุ้มอยู่ดอกมันก็ปลูกกันเนาะ ที่เฮาสิปลูกใหม่ เฮาแส่มัก แส่เครื่องซองพี่น้องซองหนึ่งสามร้อยบาท บ่ได้แส่เบิด บ่ได้แส่เบิดถุงอือฮึ หน่อไม้พี่น้องใส่ฝุ่นละออกหน่อ ฮ้าย ใส่ฝุ่นละออกหน่อ ใส่ฝุ่น ฮะ ใส่ มันพอเก็บแล้วบ่จักซะเฮ้ย ยังอีทิดปลายบ่ ยังอีทิดปลายว่าซั่น กำลังส่งฝุ่นพี่น้อง ที่ให้ที่บักโม่เฮาตายหั่นแหละ บ่ได้จักหมาก <coughs> กำลังดูดน้ำหดกระโพดพี่น้องเอ้ย อาทิตย์กว่าหดเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยกระโพดก็ได้ โว้ยตวน ยังบ่เต็มบ่ให้นี่นะ
นี่นี่เนี่ย นี่คนบีมันเป็นนี่แหละได้
ก็เริ่มเลาะแล้วเฮ้ย
นี่มาบีบบ้าง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องนี่ ถ้ามันเป็นนี่นี่ได้เบิดแล้วอ่ะ
อ๋อ
บ่ต้องไปแก้มัน นี่อันนั้นมันตายเลยมันได้แล้วเราอ่ะ
เออแบบบ่มีหมอยแบบนี้
เออนี่ถ้ามันบวกบะบะนี่นี่ได้
แน่ก็เริ่มแล้วเฮ้ยสะ
ว่าบีบ่ต้องไปแก้แก้แล้วมัน
โอ้นี่ก็ได้ละนี่นาวมึงมึงติแกน่ะ
เขาแก้ง่ายเขา
ตาย
นี่ เดี๋ยว นี่ก็ได้อะไรนี่นะ
แน่เริ่มเละเลาะแล้วเฮ้ยมือได้สสิต้มนะ
นี่ก็ได้นี่
น่ะได้เบิดแล้วค่ะนี่มอยออกเบิดแล้วนี่
นี่นะนี่
นี่ก็บ่มีมอยแล้วนี่นะนี่
นี่นี่ได้นี่
เต็มหมดแล้ว
อีกสามสี่ห้ามื้อจะฟิตแล้วอ่ะ นี่นะได้เบิดเลยแล้วนี่
อืมอืมอีกสามมื้อสี่มื้อเนาะ ยังบ่ทันแก่เบิดดอก
นี่ตัวนี้นี่แห้งคักเลยแห้งแหน่แล้วแบบ
นี่นี่ได้นี่ท่านี่ทำเป็นนี่แล้วอ่ะ
เราบีบบีบปลายมันนั่น
เออ
ปลายมันนั่นก้นมันวาบๆไปนิดหน่อยนึงแล้วว่ะ
ถ้ามันมากว่าเนี่ยมันแก่แล้วอ่ะ
เออ
ถ้ามันยังแหน่จริงๆนะบ่หาพิษแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
ถ้ามันแหน่จริงๆเนี่ยมันบ่ได้แล้วอ่ะ จะต้องหาแก้มันได้แล้ว
บ่ให้แกมันสิขี้ลาย
เอาก็ไม่ห่วงว่าแต่ป้ายมันมันได้โน่นแล้วนี่นี่มันได้อย่างนี้
สิบ่ได้บ่จักหมอ มีแต่เฮาปิดเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีทางใดสิอุดหนุนก็ ขอความเมตตาหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ขอความเมตตาอุดหนุนเจตวนแน่ เจตวนนั้น พร้อมสิเก็บขายแล้วนี่ แล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีคันผู้ใหญ่ใจดีอุดหนุนก็หาหล่อส่งแหล้ว
มาอุดหนุนเกตวนนี่เด้อมากระโพดซาลี่นี่
มันแห้งเป็นหมากอยู่กับดอก
จักหน่อยวัน
มันก็
อีกจักทิศหนึ่งนี่ก็ปิดแหละ
มันก็พูดเจตวนกะ แขวว่องคือผู้เจ้า
มันได้แค่ว่า
โอ้ย่าน่ะ
เนี่ยคือมันเป็นหมากอยู่พูด
พี่น้องมันคือแปลกแนวนี้บ่ มันกระโพดเป็นหมากอยู่ดอก มึงแน่ อันนี้นะดอกอันนี้นะหมาก เอานี่นี่ก็มีบาทนี่ อ้ายตัวมึงปิดออกนั้นมาปิดออกนั้นนี่ หมากน้อยมันนะ
ยอมก็ลอยมา
นั่นนั่นนั่นตัวลุ่มนั่น พี่น้องตัวลุ่มนั่น เออ นั่นตัวนั้นน่ะยับไปวางหันน่ะก็แม่นนะ ตัวน่ะเอาผู้
ยอมก็ลอยแล้วมัน
นี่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  แล้วก็ต้นน่ะนั่นน่ะนี่ต้นนี้ก็เอาออกโลด อืม นั่นน่ะเอาออกนะแกะออกนะ เออเออนั่นเร็วอันนั้นมันนั่นเร็วผ้าหายบ่ใหญ่นั่น นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่ นี่ตัวนี้ บ่ใหญ่ดอก อืม ยังสิมาใหญ่ ห่าน เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
จานยังบ่เป็น
นั่นทางหลังมึงนี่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  นั่นแกออกรถเออ สิได้ขายอีกแหละพี่น้องเอ้ย ขอความเมตตา ให้สาวสวนตาดำๆอีกแหน่พี่น้อง อุดหนุนหมาก ข้าวโพดสาลี่แตงโมกะ อีกอาทิตย์ก็สิได้เก็บไว้ประจำเนาะไข่เนาะ ซุ่มนี่นี่ ซุ่มเรือที่เขาซุ่มเขาเก็บขึ้นมื้อนั่นน่ะพี่น้อง ก็สุกเบิดเลยแหละเริ่มสุกเบิดเลยแหละ จังได้ก็ขอบบุญขอบคุณ พี่ๆทุกคนพี่ป้าน้าอาคุณยาย ทางกรุงเทพพี่ๆทางกรุงเทพทาง ไต้หวันเนาะที่เมตตาบ่ถิ่มบ่ป้า ว่าแต่มีแนวขายเพิ่นก็พร้อมสิที่สิอุดหนุน ได้มากับโพด ที่สิเน็บ ในมื้อวันพฤหัสเนาะเพราะว่าเฮาหากะ มักเนาะพี่น้องแส่แล้วเมื่อคืนนี้หากะมักมื้อเช้านี่วันพฤหัสสิเอาลงมาเน็บพี่น้องเอ้ยนี่ ก็สิประมาณเดือนหาพู้นเด้อสิได้เก็บหมาก <coughs> ปลูกเบิดไร่บ่เต็มไร่เลยบ่ บ่เฮ้ย เต็มไร่โลดเพราะว่ามันซ้ายมันถึงอยู่ดอก ฮอดซ้ายมันเฮาถึงซ้ายเพราะว่าซ้ายมันพุ่น น้ำนั้นมันไหลบ่ฮอดแหล้ว ซ้ายมันพุ่นซ้ายมันไปมันก็ไหลใส่คุ้ม เครื่องซอง มันคุ้มมันสิบ่หลายกว่าบ่วะใส่คุ้มละสามเม็ดบ่เว้ย
จำใน
เออเบิดอยู่ดอก บ่เบิดก็ขุดเติม สองสองขอดผู้ใดกูมักนะ
ถ้ามันบางมันถ้ามันบาง ดวงกินได้จนน่ะ
อืม
ดวงมากินมันก็บ่บางก็เนาะ
มังโม่น้อยเฮาน่ะพี่น้องเอ้ยกล้องลักหลอนอยู่ไปเบิ่งบานนี้ผัดแห้งป๊าดที่โทษว่ะ ไปพี่น้องลงไปเบิ่งมังโม่น้อย จักอีต่วนก็มีแต่กายไปกายมา เฮ้ยเฮ้ยพังพัง เฮ้ย พอมึง ขึ้นไปนี่รอปิดไปให้ลาจากสามสี่หน่วยมันสุกแล้ว เอาหมากเสียนั่นแน่ให้ตัวนะไปส่งให้ นะนะมันมีอยู่ขวัญมันตายแถวนั้นน่ะ นี่ซุ่มย่างพี่น้อง อันนี้เหลือจากปิดมือนั่นพี่น้องยังหมากน้อยมันหมากใหญ่เก็บไปแล้ว โอ้หมากโม่น้อยนะพี่น้อง กองลักหลอนอยู่ ให้น้อยซองให้พี่น้องเอ้ย เซ่อเซ่อ โอ้ เออสิพาไปเบิ่งทางเหนือถ่ายมาเบิ่งมุมใต้พี่น้องเอ้ย คุ้มละสองหมากสามหมากมันกองลักหลอนอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง ตาสะออนตัว <coughs> ผักหมากสิบ่ใหญ่สุดนี่พี่น้องเอ้ย เอามาทางนี้บ่เห็นเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยหมกโม่นะ พันคนละแบบก็ต้องให้เทิงพี่น้อง อ๋อลาย ลายไหลเลี่ยงกันพี่น้องเอ้ย ลายงามขนาดเลย หมากมันไซส์อ่องต่องอยู่แต่ละหมากพี่น้องเอ้ย ลายแห้งอะไร มีถูกคุ้มเนาะ โคตรงามเลย ใส่อ่องตู้อ่องต่องอยู่ อืมจนแตกหมากนี่โคตรน้ำเป็นลาย อะก้อย โอ้ พี่น้องเอ้ยหมากโม่นะ กองลักหลอนอยู่ สีซองให้นี่แล้วสีดึง หมากมันงามแน่พี่น้องเอ้ยบ่ได้บิดได้เบี้ยว บ่ได้ใส่ยาใส่ยมเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ขี้งัว ขี้งัวกับอัน ผุยเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย ยาสีดยาเสิร์ชแม่นบ่มีเลย จะว่าไปกินแล้วก็หวานพี่น้องเอ้ยอุ่นใจอีกเนาะบ่มียมมียา <coughs> ซุมนี้ว่าใส่ยาสีดแมลงพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้สีดบักโม่แบบ สีดสมากมันหวานเด้ มีแต่ไหลแต่แมลงพี่น้องเอ้ย เนาะ อีหยังคือเสียงต่ำโลด ป้าขี้ฝุ่น อู้ มันหล่อปิดเอามันก็มีแหละขวัญตัวมันอันตายๆนะ ไปให้ไปหานะจักสามสี่หมาก ก็หมากน้อยมันนั่น นี่หมากนี่หมูซิดินจออะไรนี่นะ จงไว้ให้ยังนี่นะ ฮะ จนน้ำยางมันย่อยออก อืม
สบายดีพี่น้อง ต่อลงต่ออีกพี่น้อง
ลงข้าวโพด มักถั่วได้สะเฮ้ยสิลงให้ได้ ฮะ อะโกยบักโม่ให้นี่นะ <laughs> บ่คือบ่ควร เอาบ่ได้จักดีพี่น้องเอ้ยให้นี่นะ เบิ่งในมักโม่นะพี่น้องฮะ อีหยังอะไรอันนี้นะ สุกหรือบ่จักอันนี้นะ โอ้ยมันเหี่ยวแดดเลยเฮ้ย <laughs> ปิดก่อน อืม บังจ้องสิมีสารพางมึง เอาไม้ทุบดูซุกอยู่ปะจ๊ะนะเอาไม้นะ ซุกปะจ๊ะ กิน ก่อนเลยมห้าอันนี้ อ่าสูสุกสายตวน นั่น เออ อืม แซ่บแซ่บแซ่บกินนะ อ่ะ หวานอะไรเฮ้ย ถือขี้ดินซ้ำ อ่ะแน่
ตัวฟ้านะหวานเลย
หวาน วิ่งออกนะ
ที่ว่ามันบ่หวานเด้อ
อืม อ่ะ
น้อยก็หวานเลย
หวานยังวะเพราะหมงโม่ไม่ได้ใส่ยาใส่ยมหมงโม่ธรรมชาติ ตัวนี้ก็สุกนี่ ตวน บ่ได้เข้าโรงเรียนไปแล้วก็มาลูกสาวก็ได้ ฟ้าหน้าแล้วก็สุกแล้วนะหมงโม่